องค์ประธานนะครับเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดฝ่ายธรรมยุตนะครับพระเถรานุเถระทุกรูปทุกนามนะครับท่านคณะกรรมการนะครับกับเรียนท่านชัยวัฒน์ชัยเวชวิสิทธิ์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดครับขออนุญาตตอบคำถามนะครับจริงๆโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมนะครับคุณธรรมจริยธรรมอยู่แล้วนะครับเรามีทั้งหมดอยู่6โครงการทั้ง6โครงการนะครับเป็นแผนงานโครงการที่ได้ปฏิบัติร่วมกับวัดร่วมกับชุมชนอยู่ทุกปีนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับเรามีโครงการค่ายพุทธบุตรนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลร่วมกับชุมชน นะครับพ่อขาวแม่ขาวนะครับนำหลักธรรมพุทธศาสนานำลูกๆนักเรียนสร้างความรู้ความตระหนักให้ความเข้าใจกับลูกหลานและที่สำคัญที่สุดครับให้เขาได้ประพฤติปฏิบัติโดยเฉพาะเบญจธรรมปฏิบัติจริงในหลัก5ข้อที่ควรปฏิบัติเป็นสิ่งหนึ่งนะครับตรงส่วนนี้ก็คือ โครงการค่ายพุทธบุตร ขอนำเรียนโครงการที่2นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับศีลห้าด้วยก็คือโครงการสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชา ลูกๆของพวกเราได้นำเข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางวัดทางชุมชนนะครับ ทุกวันนะครับเป็นการเข้าวัดฟังธรรมนะครับนำหลัก คำสั่งสอนไปประพฤติปฏิบัตินะครับเป็นการดำเนินการในชีวิตประจำวันของเขาใช้ชีวิตประจำวันของเขานะครับโครงการต่อไปก็คือโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียน นะครับตอนนี้ก็จัดนะครับโดย นิมนต์พระสงฆ์นะครับเข้าไปให้ความรู้ในสถานศึกษานะครับโครงการนี้เป็นโครงการหนึ่งที่โรงเรียนได้ทำในช่วงแรกนะครับที่เปิดภาคเรียน โครงการที่สำคัญอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการสถานศึกษาสีขาวนะครับซึ่งนี้ร่วม มือตั้งแต่ทั้งตำรวจนะครับทั้ง องค์การบริหารส่วนตำบลเรา MOU กันนะครับโครงการสถานศึกษาเป็นโครงการที่เราใช้มาตรการ5มาตรการ นะครับยุทธศาสตร์4ต้องแล้วก็2ไม่นะครับ5แผนงาน5มาตรการของพวกเราก็คือป้องกันค้นหารักษาเฝ้าระวังแล้วก็บริหารจัดการนะครับ โดยการประสาน คณะครูบุคลากรผู้นำชุมชนนักเรียนแล้วก็ผู้อำนวยการสถานศึกษา แล้วก็2คำนำตำรวจนะครับให้ความรู้โครงการของครูแดงอย่างนี้นะครับแล้วก็นำพระสงฆ์นะครับนิมนต์ อาราธนาพระสงฆ์นะครับไปให้ความรู้นักเรียนและที่สำคัญโครงการสุดท้ายของโรงเรียนที่ได้ปฏิบัติ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการรักษาศีลห้าก็คือโครงการ ชุมชนสัมพันธ์นะครับ ซึ่งเราสัมพันธ์กันหมดทุกส่วนนะครับ ทางโรงเรียนทางบ้านทางวัดนะครับ เราอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับ ให้ความรู้ให้ลูกๆของเราได้ประพฤติปฏิบัติตามแนวทางของหมู่บ้านรักษาศีลห้านะครับ5สิ่งที่งดเว้นแล้วก็5สิ่งที่ปฏิบัติครับ ขอนมัสการพระคุณเจ้าขออภัยครับ
สุดท้ายขอฝากท่านผอ.ว่า หลังจากที่